สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะวันนี้มาพบกับคุณครูหยกอีกแล้วค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .สอง ค่ะ เรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ต่อมาเรามาเรียนเรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำกันค่ะ ความหมายของคำควบกล้ำหรืออักษรควบหมายถึง พยัญชนะสองตัวเขียนเรียงกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าค่ะ
ที่ไม่เป็นปัจจุบัน
คำควบกล้ำมีสองชนิด คือ คำควบแท้ได้แก่ พยัญชนะรอเรือ รอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้า ประสมสระตัวเดียว เวลาอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน เช่น พยัญชนะต้นควบกับรอเรือ ได้แก่ ครู เพราะ ครัว กรน ปรวนแปร ครุขระ คละ ตรง ครั้ง กราบ โปรด ปรักปรำ ครื้นเครง เคร่งครัด ครอบ ปรอย กอง เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างประโยค ข้อควรจำ ข้อที่หนึ่ง คำควบกล้ำเวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว โดยจะมีรอเรือรวมอยู่ในพยัญชนะต้น เช่น กราบ สะกดว่า กรอ อา บ อ่านว่ากราบ ข้อสอง เมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้ว ต้องไม่อ่านออกเสียงอะ กึ่งเสียงที่พยัญชนะต้น เช่น แปรง เราจะสะกดว่า ปรอ แองอ อ่านว่าแปรงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ฟังคุณครูสอนไปแล้วเข้าใจกันไหมคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เรามาดูคำสั่งกันค่ะ จงเติมรอเรือรอลิงวอแหวนนะคะ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ คำแรกค่ะ มะ แล้วก็มีกอไก่ เว้นว่างสระอูนะคะ แล้วก็ดอเด็กนะคะ ให้นำรอเรือรอลิง หรือวอแหวนนะคะ ไปเติมในช่องว่าง คำแรกจะอ่านว่ามะกรูด มะกรูดเราใช้คำพยัญชนะใดควบกล้ำคะ อ่ารอเรือใช่ไหมคะอ่าเก่งมากค่ะ เอารอเรือไปเติมนะคะในช่องว่าง ก็จะอ่านว่ามะกรูดนะคะสำหรับใครที่ไม่เห็นใบงานนะคะ รบกวนสแกน คิว อาร์ code แล้วเปิดดูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วส่งครูประจำชั้นค่ะ สวัสดีค่ะ